มาอันนี้นะครับเจ้าสุนัข โกงความตาย
อ้าวเป็นหมา
อ้าว
Final Destination หรือเปล่า
มันโกงยังไง
นะคะเรียกว่าเป็น เรื่องที่รอดปาฏิหาริย์ค่ะระหว่างที่ทหารกู้ภัยกำลังค้นหาผู้ที่รอดชีวิตค่ะจากเหตุการณ์ดินถล่มนะคะในโกเตมาลาค่ะพวกเขาก็ได้ยินเสียงร้องครางนะคะคล้ายกับเสียงสัตว์ชนิดหนึ่งค่ะแต่เมื่อขุดดินลึกลงไปนะคะหน่วยกู้ภัยก็ต้องต่างพากันประหลาดใจเมื่อพบว่าเจ้าของเสียงร้องนั้นนะคะก็คือสุนัขค่ะที่ถูกฝังอยู่ในกองใต้ดินแบบนี้เลยนะคะที่ทับถมกันอย่างแน่นด้วยเป็นระยะเวลากว่า 18 ชั่วโมงแต่ว่ามันร้อดชีวิตมาได้อย่างไรนะคะเพราะว่าแทบไม่มีอากาศหายใจเลยนะคะแล้วก็เหตุโคลนถล่มที่กัวเตมาลาเนี่ยเกิดจากฝนตกหนักสร้างความเสียหายให้กับประชาชนแล้วกว่า
โอ
86 หลังคาเรือนค่ะแล้วก็มีผู้รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว 5 รายซึ่งในจำนวนนั้นเนี่ยก็คือเจ้าของสุนัขเนี่ยเสียชีวิตด้วยแต่สุนัขรอด
โอ
ดูสิ
้
อุ้ย
โกงความตายฉันจะไม่ตาย
ลูกเอ้ย
เนี่ยคนเราถ้าไม่ตายก็ไม่ตายนะครับ บางคนนะเขาบอกว่าถึงไม่ถึงคราวตายก็ไม่วายชีวาวาสใครพิฆาตเข็นฆ่าไม่อาสัน
ค่ะ
ถึงเวลาคนถึงเวลาที่ตายวายชีวาวันไม้จิ้มฟันทิ่มเหงือกก็เสือกตาย นี่ผมนักกลอนนะ
เออ ดีค่ะมาที่ปัจจุบัน
ครับผม เรื่อยๆเรื่อยๆ